ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนทุกท่านนะครับผม ก็ กลับมาพบกับนะครับผม ผมเซียนโป้นะครับผม ในช่อง หาทำไปเรื่อยๆครับผม โดยกับผมเซียนโป้เองนะครับผม วันนี้ ก็เลยมีโอกาสนะครับผม มาดูมาชม แมงกวางนะครับผม แมงกวางหรือด้วงกวาง ตามธรรมชาตินะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผม กด Subscribe ในช่องหาทำไปเรื่อยๆนะครับผม เดินมาก็เจอแล้วนะครับผม ดูนะครับผม โอ้หลายหลายหลายตัวอยู่หลายตัวอยู่ นี่นะครับผมเห็นหรือเปล่า นี่มันแอบอยู่ใต้ใบไม้ครับผม ตวงครับผม นู่นอีกตัวโอ้เยอะจริงๆกวางป่านี้ดูนะครับผม แล้วมาดูต้นนี้จะมีตัวหรือเปล่าโอ้โหเยอะอยู่ครับผม เยอะอยู่เยอะอยู่ ดูนะครับผม นี่อันนี้ตัวใหญ่ครับผม นี่ตัวใหญ่เลย แล้วนู่นครับผม นู่นนู่นเห็นเปล่า เห็นหรือเปล่าครับผม โอ้แมงกวาง แมงกวางแท้แน่นอนตามธรรมชาติครับผม สวยงามเลย นู่นนะครับผมเขาใหญ่ๆ ก็วันนี้ก็ ไม่ได้เอาครับผม ก็มา ดูมาชมเฉยๆนะครับผม ว่ามันจะเยอะหรือน้อย ดูนะครับผม อันนี้ก็เข้ามาในป่า เข้ามาในป่านะครับผม ดูนะครับผม โอ้โหตัวนี้เป็นแหน่เลยนู่น เห็นหรือเปล่า โอ้ยตัวนี้กิ่งนี้เป็นแหน่เลย เป็นพวงเลย โธ่ นู่นนะครับผมเยอะเลย มาชมแมงกวางนะผมชมแมงกวางดูหรือด้วงกวางนะครับผม ดูกิ่งนี้ก็โอ้โห ดูนะครับผม นี่นะครับผม นี่เขาใหญ่ๆงงๆกันเลย เต็มหมดครับผม นี่นะครับผม โน่นอีกโอ้โธ่เห็นหรือเปล่า เยอะแยะครับผม หลายตัวครับผมนู่นอีกตัวครับผม นู่นอีกตัว นู่นนะครับผม เยอะเยอะเยอะอยู่ เดินมานี่ก็หลายตัวครับผม หลายตัว วันนี้ก็มาชมนะครับผม มาชมความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเซียนโป้นะครับผม ก็จะมีเห็ดบ้าง แมงกวางบ้าง อะไรประมาณนี้ครับผม เยอะอยู่นะครับผม นู่นอีกสองตัว สามตัว เห็นหรือเปล่านะครับผม เห็นหรือเปล่า นู่นนะครับผม อาจจะไกลหน่อย ตัวนี้ไกลหน่อย นี่อีกสองตัวครับผม ดูได้เลย อันนี้อีกสองตัว ตัวใหญ่ๆครับผม นี่นะครับผม โถ ตัวใหญ่มากเลย นู่นอีกสองตัวนะครับผม เดี๋ยวซูมให้ดู ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่า นู่นนะครับผม นู่นนะครับผม ตรงกลางจอนะครับผม ตรงกลางจอ เยอะอยู่แล้วผม เยอะ เยอะ เยอะมากเลย เมื่อวานก็เก็บไปได้สัก น่าจะเป็นร้อยครับผม เมื่อวานน่าจะเป็นร้อยกว่าตัว เมื่อวานที่เก็บไปนะครับผม เก็บไปทำเมนูเด็ดนะครับผม นี่อีกสามตัวครับผม โน่นนะครับผม เห็นหรือเปล่านะครับผม นี่ แล้วก็นู่นข้างบนอีกตัวนะครับผม นู่น โอ้ เยอะอยู่นะครับผม เยอะมาก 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 ก็มาชมเฉยๆนะครับผม วันนี้ก็ไม่ได้เก็บ ไม่ได้เก็บแมงกวางประการใดนะครับผม นู่นอีกตัวครับผม นู่นนะครับผม โอ้ เยอะครับผม เยอะมากเลย นี่น่าจะเหลืออยู่ประมาณสัก 50 ตัวก็คงไม่ขาดครับผมวันนี้ ถ้าเกิดเอานะครับผม ถ้าเกิดจับก็น่าจะ 50 ตัว 50 ตัวไม่น่าขาดครับผม ก็ไปเรื่อยๆครับผม วันนี้เซียนโป้ก็ เดี๋ยวค่อยออกจากบ้านนะผม มาชมแมงกวางกันก่อน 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 โอ้โห มันก็หลายคู่ครับผม โน่นก็หลายคู่นะครับผม หลายคู่ หลายคู่ นี่ก็ตัวครับผม นี่ก็คู่หนึ่งหรือเปล่า โน่นนะ โน่นก็อีกตัวครับผม นี่ครับผม อ๋อ โถ เยอะจริงๆครับผม เอาเป็นว่ามาให้ชมเพียงเท่านี้ครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย